เผยสเปค iQOO Z1x 5G ก่อนเปิดตัว ใช้ชิป Snapdragon 765G รองรับ 5G พร้อมจอ 120Hz แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว 33 วัตต์ เผยสเปค iQOO Z1x 5G ก่อนเปิดตัว ใช้ชิป Snapdragon 765G รองรับ 5G พร้อมจอ 120Hz แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว 33 วัตต์ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง iQOO ที่เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟน gaming จากทาง Vivo กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง iQOO Z1x 5G ซึ่งจะมีสเปคที่เหมาะกับการเล่นเกมในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลด้านสเปค ราคา และกำหนดการเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือก่อนหน้านี้ได้มีสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO Z1x ได้ผ่านการรับรองจากทาง TENAA ที่เป็นหน่วยงานที่ประเทศจีน จึงได้เผยถึงภาพตัวเครื่อง และสเปคเบื้องต้นออกมาครับ คือสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO Z1x จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.57 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ที่มีค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Octa-core Processor ที่รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G ซึ่งคาดว่าจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon 765G ครับ ให้แรมขนาดสูงสุดที่8 GB และรอมความจุสูงสุด 256 GB ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์อีกด้วยครับ และตามข้อมูลล่าสุดที่เผยมา มีตามนี้ครับ หน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.57 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus พร้อมค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 765G ความเร็วในการประมวลผล 2.4 GHz แรมมีให้เลือก6 GB กับ8 GB ส่วนรอมมีให้เลือก64 GB 128 GB และ 256 GB ครับ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 10 ตั้งแต่แกะกล่อง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีความละเอียด 48 ล้าน 2 ล้าน และ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G ให้แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์อีกด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO Z1x มีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ วันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ คาดว่าจะเปิดตัวอยู่ที่ 2,000 หยวน หรือประมาณ 8,700 บาทครับ